มาค่ะทุกคนวันนี้จะพาไปเด็ดเชอร์รี่หวานญี่ปุ่นพันธุ์มานวลนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นต้นกล้าที่ซื้อมาจากในแอปส้มนะ เวลาเขาสุกนะคะ ผลเขาจะเป็นสีแดงเข้มแบบนี้นะคะ เนื้อก็จะนิ่มๆหน่อย แล้วก็มีเมล็ดอยู่ข้างในนะคะ เนื้อแบบฉ่ำมากเลยนะ นี่จะเป็นต้นของเขานะคะ ลักษณะต้นเขาเนี่ยจะเป็นแบบทรงพุ่มนะคะ เราก็เลยจะต้องตัดแต่งกิ่งของเขาตลอดเวลานะคะ แล้วก็มัดให้ต้นเขาเนี่ยบังคับให้ต้นเขาเนี่ยพุ่งขึ้นสูงนะคะ แล้วก็ตัดกิ่งข้างๆข้างล่างออกเพื่อให้ต้นเขาโตสูงนะคะ เวลาเขาติดลูกก็จะติดแบบนี้เลยนะคะ ลูกที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นลูกที่เหลืออันน้อยนิดนะคะจะเล็ดลอดจากสายตานกไปได้ เวลาเขาสุกเขาก็จะสีสวยแบบนี้เลยนะคะ การดูแลก็ไม่ยากนะคะ เพียงแค่เราปลูกได้ประมาณ 1 ปีเนี่ยเขาก็จะเริ่มติดลูกชุดแรกแล้วนะคะ ส่วนการใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยเหมือนพืชผลตามปกตินะคะ ช่วงที่ติดดอกก็บำรุงดอก ช่วงที่ติดผลก็บำรุงผลนะคะ